แคมเปญเที่ยวชุมชนที่ผมฝากพวกคุณไว้เนี่ยไปถึงไหนแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตอธิบายค่ะ
ใช่ครับ
ในส่วนของแคมเปญนี้ค่ะ เราตั้งชื่อว่าเที่ยวไทยใส่ใจปลอดภัย work ค่ะ ซึ่งเราได้วิเคราะห์ข้อมูลในด้านต่างๆมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวค่ะ พฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนไทยนะคะ โดยเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่อายุ 20-40 ปีขึ้นไปค่ะ ที่ชอบตามกระแสค่ะ มีรสนิยมชอบการท่องเที่ยว หรือใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะในการแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง โดยเรามีกลยุทธ์ที่จะใช้อินฟลูเอนเซอร์ของเราเนี่ยค่ะในการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียแล้วในส่วนออฟไลน์เองนะคะ เราก็ใช้การนำเสนอผ่านทาง route ช่องทางใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่ชอบการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ท่องเที่ยวชุมชนเหรอ แล้วเราจะทำไงให้คนสนใจล่ะครับ
เราจะสร้างประสบการณ์ในทุกช่องทางสื่อค่ะ อย่างเช่น Facebook เนี่ย เราจะสร้างชุมชนออนไลน์ ให้มีคนได้ไขปริศนาเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของดีแต่ละชุมชน และตอนนี้เนี่ย Metaverse กำลังมา เราจะใช้ Virtual Tour เนี่ยดึงคนเข้าสัมผัสพื้นที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ปักหมุดที่เที่ยวแบบท้องถิ่น ให้คนมามีส่วนร่วมหรือทำสารคดีแบบ Interactive ให้คนเนี่ยมีทางเลือกในการเที่ยวผ่านสื่อหลากหลายช่องทาง และเราเนี่ยกำลังมองถึงการสร้างงาน สร้างคน เปลี่ยนความคิดในการเที่ยวไทย เพื่อทำการท่องเที่ยวในชุมชนในไทยเนี่ยเติบโตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทำขนาดเนี้ยแล้วผมจะได้อะไรล่ะครับ
เราจะเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย เข้าใจผู้บริโภค เข้าใจเทรนด์ปัจจุบันในสังคม และก่อให้เกิดการวางแผนการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรและแคมเปญนี้ค่ะ
คุณกำลังท้าทายพฤติกรรม ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม เปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้อย่างสร้างสรรค์
เยี่ยม พนักงานของคุณเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะ
เขาไม่ใช่พนักงานค่ะ แต่น้องเขาเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ฮะ นักศึกษาฝึกงานทำไมถึงทำงานได้ดีขนาดนี้ล่ะครับ
เพราะเราผ่านการฝึกงานมาถึง 6 ครั้งค่ะ
ทำไมต้อง6 ครั้ง
สำหรับการฝึกงานนะคะ จะทำให้เราได้ค้นหาตัวเอง แล้วก็ได้เพิ่มทักษะหลาย ๆ ด้านด้วยค่ะ เข้าใจคนแล้วก็เข้าใจโลกแห่งการทำงาน เพื่อนำไปผสมผสานการสื่อสารให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดค่ะ
อืม อืมเรียนที่ไหนนะ
ขายเลย ขายเลย
ที่คณะนิเทศศาสตร์ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เรามี 2 หลักสูตร ที่อัดแน่นไปด้วยทฤษฎีด้านนิเทศศาสตร์ บวกกับองค์ความรู้ทางด้านธุรกิจ คือ หลักสูตรการสื่อสารองค์กรและแบรนด์เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์ และเข้าใจบริบทสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจ เพื่อนำไปวางแผนการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม
หลักสูตรวารสารศาสตร์ Convergence และสื่อดิจิทัลสร้างสรรค์ เน้นให้คุณเป็นนักเล่าเรื่องที่มี multi-skill หลากเทคนิค หลากเนื้อหา โดดเด่นด้วยทักษะการทำงานและการเล่าเรื่องข้ามสื่อ พร้อมขับเคลื่อนและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรและสังคม
โดยทั้งสองสาขาให้ความสำคัญต่อการเรียนควบคู่กับการฝึกปฏิบัติงาน Work-Based Education ที่มุ่งเสริมสร้างเรียนรู้เพิ่มพูนทักษะผ่านการฝึกปฏิบัติงานจริง
โดยตลอดหลักสูตร เรามีการฝึกปฏิบัติงานถึง 6 ครั้งในหลากหลายองค์กรธุรกิจ รวมๆแล้วคิดเป็นระยะเวลาการฝึกงานรวมกว่า 1 ปีครึ่งเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะ สรุปนี้โฆษณาคณะ
ค่ะ
น่าเรียนนะ
มีป.โทด้วยนะคะ สาขาการสื่อสารเชิงนวัตกรรมเพื่อองค์กรสมัยใหม่ ที่จะพัฒนาผู้บริหารให้สามารถนำนวัตกรรมทางการสื่อสารไปใช้แก้ปัญหาได้จริงในองค์กรธุรกิจค่ะ
อืมขายเก่ง